โอ้โห ได้ฟังแบบนี้ชักอยากจะลองแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะปลอดภัยแล้วมันจะไปตกค้างในร่างกายของเราเป็นสารพิษหรือเปล่าคะพี่จิ๋ม
อันนี้เนี่ยนะคะจำหน่าย ในประมาณ 20 กว่าประเทศทั่วโลก
อ้าว
และแต่ละประเทศเราได้อย. เพราะว่าคือทุกครั้งที่ผลิตเนี่ย ทุกล็อตเราจะต้องส่งทางโรงงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องส่งเข้าไปที่แลบกลาง ของรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ได้เป็น Certificate of Analysis ถ้าเราไม่ได้ตัวนี้เราก็จะไปขายที่ไหนไม่ได้
อืม ค่ะ
ตอนนี้เราขายที่แคนาดา
ค่ะ
ฮ่องกง ออสเตรเลีย อเมริกา อังกฤษเยอะแยะเลยค่ะ
โอ้ เรียกว่าทุกทวีปทั่วโลกก็ว่าอย่างนั้น่
ใช ใช่ค่ะ
แล้วความนิยมล่ะคะคนเอเชียคนยุโรปคนอเมริกันยังไง
จริงๆ ตอนนี้เนี่ยนะคะ คนที่เป็นพวก Asian เนี่ยจะนิยมมากกว่า เพราะว่า Asian เขารู้จักเห็ดหลินจือมาตั้งแต่แบบ คือ
หลายพันปี
โดยเฉพาะ ใช่เป็นพันๆปีอะรู้จักกันมามาก
ใช่
ตอนนี้ พวกฝรั่งเนี่ยพี่ก็มีลูกค้าฝรั่งนะคะ เป็น European เนี่ยก็ทานอยู่
ค่ะ ก็หันมาทานกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องบอกว่าเห็ดหลินจือเนี่ยเหมือนเป็นสมบัติของชาวเอเชีย
ใช
นะคะยิ่งคนไทยเรารู้จักมานาน
่
ถ้าไม่ทานนี่ถือว่าพลาด
พลาดของ
ของสำคัญเลยนะ
ใช่ของสำคัญในชีวิตแต่เห็ดหลินจือจะต้องเป็นพันธุ์สีแดงนะคะ
ค่ะ
และ
อ๋อ
จะต้องเป็นจากญี่ปุ่น เพราะจากจีนเนี่ยก็มีสายพันธุ์อะไรเยอะแยะ
อืม
แต่เนื่องจากญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่ฟาร์มเราที่ปลูกเนี่ยนะคะ เป็นปลูกในพื้นที่เมืองกุนมะ เมืองกุนมะนี่จะเป็นเมืองภูเขาไฟ พื้นดินก็จะมีแร่ธาตุต่างๆ
อืม
อุดมสมบูรณ์ไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็น้ำที่รดเห็ดเนี่ยก็เป็นน้ำพุร้อน เพราะอันนั้นเป็นเมือง hot spring ด้วย
โอ้ ตายแล้วเห็ดเขายังได้อยู่ดีกินดีกว่าเราอีกนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โฮเพราะฉะนั้นเห็ดดอกเห็ดที่ออกมานี่คือจะอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่าง
ใช่ค่ะ และใหญ่ เพราะว่าเห็ด
ๆใหญ่ประมาณไหน
โอ้โฮ มีใหญ่ตั้งแต่อย่างงี้จนขนาดนี้ค่ะ
อันนี้เป็นดอก เป็นจานเลยเนี่ยนะคะ
ใช่ คือแล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ คนที่ตัดเห็ดเนี่ย เห็ดดอกไหนไม่สมบูรณ์ แก่ไปอ่อนไป ตัดทิ้งหมดเลยค่ะ ไม่เอามาทำยา ไม่เอามาทำอะไรเลย ทิ้งเลยนะคะ
เลือกเฉพาะอายุ ที่เหมาะสม
ที่เหมาะสมดอกเห็ด ที่ดูแล้วหน้าตาสมบูรณ์
อืม
ไม่งั้นทิ้งหมดเลย แล้วก็ คือเรามีเจ้าหน้าที่ที่ expert ตั้งแต่ตอน
ค่ะ
ที่เพาะสปอร์เห็ดลงไปในขอนไม้ดิบ แล้วเพาะในขอนไม้ดิบนะคะ
อา
เป็นไม้โอ๊ก แล้วเสร็จแล้วเมื่อเห็ดมันงอกออกมาจากขอนไม้ดิบเนี่ย
อ๋อ
ก็เอาไปฝังลงในดินในเรือนเพาะชำ ซึ่งที่ดินที่ว่านี่ก็เป็นดินจากภูเขาไฟ
อื
ขบวนการตั้งแต่เพาะลงไปในขอนไม้ดิบเนี่ยกิจนตัดเนี่ยเกือบ2ปีนะคะ
โอ้ไม่ได้
<chuckles>
ทำกันปุ๊บปั๊บเลยนะคะ
ไม่ใช่แล้ว
ใช้เวลา
ค่ะมันถึงได้แบบได้เห็ดที่ใหญ่มากแล้วก็อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆมากมายเลย
ที่เล่าได้ขนาดนี้บุกก็ไปดูมาแล้วด้วย
ไปดูมาแล้วค่ะเล่าเลย
แสดงว่าต้องเป็นคนแบบพิถีพิถันในการเลือกในการเฟ้นหาอะไรมาบำรุงตัวเองถ้าไม่มั่นใจนี้ไม่ทานแน่นอน
ใช่ค่ะ ไม่ทานแน่นอนค่ะ
เป็นถึงผู้บริหารระดับนี้แล้วนะคะก็เรียกว่าคัดกันอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จิมทานมั่นใจบอกเพื่อนๆทานมั่นใจเพราะฉะนั้นพวกเราก็น่าจะมั่นใจได้แล้วนะคะคุณผู้ชมว่าเห็ดหลินจือแดงมิเกอิน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพื่อสุขภาพแล้วอย่างนี้ราคามันจะสักเท่าไหร่จะแพงไหมอะคะ
ค่ะ ถ้าเทียบกับคุณภาพนะคะราคาไม่แพงเลยคือราคาที่หน้ากล่องเนี่ย 3,200 บาทแต่ช่วงนี้เราลดให้
ค่ะ
10% ก็เหลือ 2,880 บาท
แล้วหนึ่งกล่องมันมีกี่เม็ด
60 เม็ดค่ะ
60 เม็ดทานวันละ2 เม็ด
ได้1 เดือนใช่ค่ะ1เดือนเนี่ยนะคะก็เรียกว่าเห็นความแตกต่างของผิวพรรณแล้วนะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยพี่จิ๋มเป็นฝ้านะ
ได้เดือนหนึ่งพอดี ค่ะ
เดือนเดียวอ่ะเพื่อนทักเลยบอกอ๋อไปทำอะไรมาไปทำทรีทเมนต์แล้วเหรอจริงๆไม่ได้ทำเลย
แค่กินมิเกอิเห็ดหลินจือแดงเท่านั้น
ใช่ค่ะเดือนเดียวนี่เห็นผลแล้วพอเดือนต่อไปเดือนที่2ที่3เนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าหน้าเราอ่ะมีความยืดหยุ่นผิวมีความยืดหยุ่นขึ้น
คุณผู้ชมท้าแล้วนะนิวดูในห่างกันมือเดียวเนี่ยนะคะ
<chuckles>
โหนี่เคาะแก้มเมื่อกี้ดึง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 เลย
ดึงๆเลยนะคะ
โอ้ย51ใครจะไปเชื่อ
<chuckles>
ย้ำแล้วย้ำอีกไม่ใช่อะไรเพราะอยากจะแบบผิวใสเหมือนพี่บ้างผิวเด้งแบบพี่บ้าง
โอ้ได้ ได้เลยค่ะ
แสดงว่าเคล็ดลับง่ายๆเลยไม่ต้องไปประโคมอะไรเครื่องสำอางเยอะแยะกินอาหาร
ค่ะ
เขาเรียกนะกินยาแผนโบราณตัวนี้แหละเห็ดหลินจือแดงมิเกอิ
เห็ดหลินจือแดงมิเกอิ
บำรุงจากภายใน
ค่ะ ภายในสู่ภายนอก
ปรับสมดุลได
ค่ะ ปรับสม้ดุล
ใครที่ มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นความดัน
ค่ะความดันต่ำความดันสูงหรือว่า
หรือว่าโรค
High cholesterol
คอเลสเตอรอลสูงด้วย
ไขมันในเลือดสูงอ๋อใช่ค่ะ
โรคอื่นๆหัวใจมะเร็ง
มะเร็งโรคไต คือ
เกี่ยวกับสุขภาพ
เกี่ยวกับสุขภาพทุกอย่างเลย
อันนี้เป็นลักษณะ
และกระดูกพรุนด้วยนะคะ
อุ้ยเหรอคะ
ค่ะพวกที่คืออายุมากวัยทองอะไรอย่างเงี้ย คือเรามีลูกค้าที่ในวัยทองเยอะเหมือนกันทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
เขาก็คือเพราะว่าในตัวเห็ดหลินจือแดงเนี่ยจะมีโพลีแซคคารายด์โพลีแซคคารายด์เนี่ยจะมี คุณสมบัติในการไปทำงานได้ดีดูดซึมวิตามินดีได้ดีเมื่อดูดซึมวิตามินดีได้ดีก็ทำให้เข้าไปในกระดูกทำให้กระดูกแข็งแรงป้องกันโรคกระดูกพรุน
สร้างแคลเซียมได้ โอ้โหฟังดูแล้วเนี่ยแหมครอบจักรวาลจริงๆเรียกว่ากินเพื่อเป็นการป้องกันจะดีกว่าวันนี้เราไม่ได้แนะนำว่าเป็นการรักษาเนอะพี่จิ๋มเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
ถ้าใครป่วยแนะนำไปหาคุณหมอค่ะปรึกษาแพทย์ให้ถูกวิธีดูแลรักษากันตามขั้นตอนแต่ว่าใครที่ไม่อยากเจ็บป่วยเนี่ยเห็ดหลินจือแดงมิเกะเป็นตัวป้องกันที่ดี
ใช่ค่ะ
อยากอยู่สวยอมตะ ฟิตปังแข็งแรงแบบนี้นี่นิวต้องแบบไป
<chuckles> ใช่แต่
ดูแลสุขภาพละ
ถ้าเจอพี่คราวหน้าแล้วพี่สวยกว่านี้สาวกว่านี้อย่าว่ากันนะคะ
โอ้ย ตายแล้วเดี๋ยวต้องรีบแล้วต้องรีบดูแลสุขภาพอย่างนี้แล้วกันจะหาซื้อได้ที่ไหนล่ะคะพี่จิ๋ม
<chuckles> ตามเบอร์นี้เลยค่ะที่ขึ้นนี่นะคะ
โทรสั่งกันได้ตลอด
โทรมาค่ะแล้วก็ที่บูธวัตสันและร้านขายยาทั่วไปเลยค่ะ
สังเกตแบรนด์มิเกอิ
มิเกอิค่ะใช
มีฉลากอะไรบ่งบอกถึงความปลอดภัยการผลิต
่ ใช่ค่ะ
ชัดเจนเลยนะคะ
ค่ะ
อ้าววันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเกี่ยวกับราคาแล้วก็ส่วนลด
โอเคเพราะฉะนั้นมาออกรายการนี้ก็จะต้องมีส่วนลดใช่ไหมคะถ้า1กล่องลด
ค่ะ
10% เหลือ 2,880 บาท 2 กล่องเหลือ 2,800 บาทนะคะ
ค่ะ
ได้10แคปซูล1แพ็ค และแถมสบู่ เห็ดหลินจือด้วยนะคะบรรจุในตะกร้าสวยงามอย่างดีเลย
ว้าวฟังไม่ทันก็ติดต่อเข้ามาสอบถามเข้ามาสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยตามหมายเลขตรงนี้นะคะเอาล่ะรบกวนเวลาพี่จิ๋มมาพอสมควรเพื่อนไปถึงนู่นแล้ว <laughs> ฝากเคล็ดลับสุดท้ายหน่อย
ค่ะ ค่ะ อา ใช่ๆๆโอเค <chuckles>
ดูแลสุขภาพโดยรวมอย่างไรหรือว่ามีวิธีการคัดสรรผลิตภัณฑ์มาดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่ดีอะนะคะตอนนี้อาหารที่ดีที่เราทานเนี่ยเราก็จะแน่ใจได้ยังไงว่ามันดีมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าเพื่อให้ความย้ำความมั่นใจของตัวเองก็คือต้องทานเห็ดหลินจือแดงมิเกอิเพราะมีในแคปซูล1แคปซูลเนี่ย
ค่ะ
มีเห็ดหลินจือแดงชนิดผง 100% และอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆมากมายค่ะ
ค่ะวันนี้เรียกว่าเราถึงจะคุยกันมากแค่ไหนถ้าไม่ลองด้วยตัวเองไม่รู้จริงๆนะคะวันนี้มีโปรโมชั่นฝากกันด้วยก็ฝากให้กับคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะคะเราได้เคล็ดลับดีๆกันไปแล้วนะคะแต่ว่าเคล็ดลับดีๆจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าหากว่าเราไม่รู้จักนำมาใช้เนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่จิ๋มคุณวันเพ็ญเอี่ยมสุวรรณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนิวจะขอตามติดไปเชียร์ถึงขอบ
โอเคค่ะ
สนามเลยนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวไปเชียร์พี่จิ๋มแล้วพักเปลี่ยนชุดแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะไปเลย